เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
ดอกไม้จิตอาสา พัฒนาเยาวชน สานต่อชุมชนบนความพอเพียง Volunteer Flower Develop Youth Continue the Community Based on Sufficiency
ที่มาและความสำคัญ
ที่มาและความสำคัญ
จากการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสนใจในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เมื่อมีเวลาว่างก็จะเล่นเกมในโทรศัพท์เสพสื่อที่ไร้คุณภาพในโลกออนไลน์ ขาดการมีส่วนร่วมในการมีจิตอาสา ขาดสมาธิในการเรียน ประกอบกับในชุมชนของพวกเรามีต้นสโหนอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นวัชพืชในนาข้าวสร้างปัญหาในการทำนาให้กับชาวบ้าน คณะผู้ดำเนินงานมีความสนใจในการทำดอกไม้จากต้นสโหนเพื่อนำมาสร้างมูลค่าฝึกการมีจิตอาสา สร้างความรู้ในการประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหนให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม และประชาชนที่สนใจครับ
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์
1. เพื่อสร้างทักษะในการประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหน 2. เพื่อนำความรู้ในการประดิษฐ์ดอกไม้ถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่น บริจาคหรือมอบให้กับบุคคล หน่วยงาน วัด ชุมชน และผู้ที่ต้องการค่ะ 3. เพื่อฝึกให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียน การทำงาน มีจิตอาสา และมีความรับผิดชอบต่อสังคม การดำเนินการโครงงานแบ่งเป็น 2 ระยะ 7 กิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. ระยะบุกเบิก โดยผ่านกิจกรรม 1. กิจกรรมแกนนำอาสาศึกษาความรู้ เมื่อทราบประเด็นปัญหาแล้ว กลุ่มนักเรียนแกนนำได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับต้นสโหนวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้ที่ทำจากต้นสโหนโดยศึกษาความรู้จากวิทยากร ปราชญ์ชาวบ้านบ้านหนองสโหนตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา และศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากเอกสารตำราและอินเทอร์เน็ตค่ะ 2. กิจกรรมแกนนำอาสารับบริจาคขวดน้ำพลาสติก นักเรียนแกนนำและสมาชิกรับบริจาคขวดน้ำพลาสติกจากนักเรียนและคณะครูโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม โดยนำขวดน้ำพลาสติกไปขาย นำรายได้จากการขายขวดน้ำไปซื้ออุปกรณ์ทำดอกไม้จากต้นสโหนค่ะ
3. กิจกรรมแกนนำอาสาถ่ายทอดความรู้และทักษะ นักเรียนแกนนำชุมนุมเยาวชนจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น ถ่ายทอดความรู้และวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหนให้กับนักเรียนโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม โดยใช้เวลาในคาบเรียนชุมนุมและประชาสัมพันธ์ผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์ภายในโรงเรียนค่ะ 4. กิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย โดยให้ความรู้และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการดำเนินโครงงาน บอกเล่ากิจกรรมเกี่ยวกับการประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหนให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้ที่ทำจากต้นสโหนและชักชวนให้เพื่อนๆตระหนักถึงความสำคัญของการมีจิตอาสาและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ 5. กิจกรรมบอกเล่าส่งต่อ พวกเราได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการทำดอกไม้จากต้นสโหนให้กับชุมชนค่ะ
6. กิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหนกลุ่มนักเรียนแกนนำและกลุ่มเยาวชนจิตอาสา ประดิษฐ์ดอกไม้ในคาบชุมนุมและเวลาว่าง เพื่อนำไปมอบให้กับบุคคลและหน่วยงานที่ต้องการค่ะ
7. กิจกรรมสร้างองค์ความรู้ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตครับ โดยมอบทักษะและความรู้ในการประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหนลงในเพจ Facebook ชื่อ โครงงานคุณธรรมโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมครับ
หลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้
หลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้
1. สังคหวัตถุ4หลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้อื่นมีอยู่ 4 ประการ ได้แก่ 1. ทานคือการให้การเสียสละพวกเราได้นำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่น ทั้งในโรงเรียน บ้าน วัด และชุมชน 2. ปิยวาจา คือระหว่างการทำโครงงานร่วมกัน การพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหมาะสำหรับกาลเทศะ 3. อัตถจริยา คือการประพฤติตนเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ตัวอย่างเช่น กิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหนเพื่อบริจาคให้กับบุคคล หน่วยงาน วัด ชุมชน 4. สมณตตา คือการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในทุกๆวันศุกร์ เราได้บอกเล่าเกี่ยวกับกิจกรรม รวมถึงเผยแพร่ความรู้และกิจกรรมผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตในเพจ Facebook ค่ะ
2. จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ยอมเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใด ๆ ค่ะ
สรุปผลการดำเนินการโครงงาน
สรุปผลการดำเนินการโครงงาน
ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ คือ สามารถสร้างทักษะการประดิษฐ์ดอกไม้จากต้นสโหนได้ สามารถบริจาคดอกไม้จากต้นสโหนให้แก่บุคคลและหน่วยงานที่ต้องการในท้องถิ่น ก่อเกิดจิตอาสาช่วยสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อสมาชิกในโรงเรียน บ้าน วัด และชุมชน นักเรียนมีสมาธิในการเรียน การทำงาน มีจิตอาสา และมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ